สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ เสียงแหบๆมาอีกแล้วครับ วันนี้จะพามา ตัด ยอดนะครับ ตัดเลือกยอด ที่จะเอาไว้นะครับสำหรับต้น หนามดำเสียบข้างนะครับ หนามดำเสียบข้าง มีทั้งหมดอยู่สองยอดนะครับ ยอดบนนี่ จะอวบกว่าแต่สั้นกว่านะครับ ส่วนยอดนี้เล็กนะครับ สูงกว่า แต่นี่มีกิ่งแขนงเยอะกว่า อันนี้กิ่งแขนงแค่2กิ่ง สงสัยจะต้องเอา อันบนไว้ครับ หรือยังไง เดี๋ยวตัดยอดพี่เลี้ยงก่อนนะครับ ตัดยอดพี่เลี้ยง ยอดพี่เลี้ยง ของต้นตอนะครับ ตัดออก เพราะใบเพชรสลัดแล้ว เดี๋ยวตัดสินใจ เอาอันไหนไว้ดี แต่ยอดนี้สมบูรณ์กว่าแข็งแรงกว่า นะครับ อวบกว่า กิ่งแขนงเยอะกว่า ตกลงเอาอันบนไว้ครับ กิ่งล่างเอาทิ้งครับ เรียบร้อยครับ ออกไป1ยอด ดูไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ นะครับ ก็เหลือยอดไว้ ยอดเดียวครับ เพื่อที่เขาจะได้โตไวๆนะครับ จะได้โตไวๆ หนามดำครับหนามดำ กำลังสวยเลยนะครับ เดี๋ยวจะหาอะไรมาดามไว้สักหน่อย กันนกมาเกาะครับ นกปลอดชอบมาเกาะเวลารดน้ำเนี่ย เพราะช่วงนี้เริ่มแล้งครับ ต้องรดน้ำแล้วนะครับ พอเรารดน้ำนกปลอดชอบมาเล่นน้ำมาอาบน้ำครับก็จะมาเกาะนี้ได้ เกาะนี้จะทำให้ยอดหักได้นะครับ หักเข้ามาก็เสียดายเลยนะครับ เดี๋ยวอีกเดือนหนึ่งเราก็จะมาตัด กิ่งพี่เลี้ยงออกนะครับ กิ่งพี่เลี้ยงก็ใบสวยซะด้วยนะ ไม่รู้พันธุ์อะไรนะครับ ซื้อต้นตอมาจาก ปราจีนบุรีครับแยกชะอมเลยครับแยกหนองชะอม โอเคครับผม คลิปนี้ มาพากันตัดยอดนะครับ ออกไปหนึ่งยอดเหลือไปหนึ่งยอดครับเพื่อที่เขาจะได้โตไวๆครับยอดที่เหลือ นะครับจะได้ไม่ต้องมาแย่งอาหารกันนะครับ นะฮะเหลือไว้ยอดเดียว นะครับ โอเคครับคลิปนี้ แค่นี้นะครับ สั้นๆได้ใจความ ไม่ยืดเยื้อ ขอบคุณและสวัสดีครับ